สวัสดีค่ะครูพิมพ์แห่ง Perfect English ค่ะ มาถึงวิดีโอที่ สาม กันแล้วนะคะสำหรับคำกริยาบวกกับ preposition ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะจะมีทั้งหมด สิบ คำเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำที่ หนึ่ง นะคะคำที่ หนึ่ง ก็คือคำว่า fond of fond of คำนี้นะคะจะแปลว่าชอบค่ะ แปลว่าชอบ ตัวอย่างประโยคนะคะ She's very fond of sweet things. She's very fond of sweet things. แปลว่า เธอชอบลูกกวาดมากๆ นะคะ แปลว่าเธอชอบลูกกวาดมากๆ ต่อไปคำที่สองค่ะคำว่า full of full of แปลว่าเต็มไปด้วยค่ะ This is a film full of humor. This is a film full of humor. แปลว่า นี่คือภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยเรื่องขบขันค่ะ นี่คือภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยความขบขันค่ะ ต่อไปคำที่สามค่ะ get on get on แปลว่าขึ้นรถค่ะ Every time I get on a plane, I quake with fear. Every time I get on a plane, I quake with fear. Get on ตัวนี้แปลว่าขึ้นรถ ขึ้นยานพาหนะที่ใหญ่ ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ประโยคนี้จะแปลว่า ทุกครั้งที่ฉันขึ้นเครื่องบิน ฉันก็มักจะรู้สึกกลัวค่ะ ต่อไปคำที่สี่ค่ะ get rid of get rid of แปลว่ากำจัดค่ะ Are you trying to get rid of me? Are you trying to get rid of me? แปลว่า คุณพยายามจะกำจัดฉันอยู่หรือเปล่า คุณพยายามจะกำจัดฉันอยู่หรือเปล่า นะคะ ต่อไปคำที่ ห้า ค่ะ get up get up แปลว่าตื่นนอนค่ะ It's time to get up. It's time to get up แปลว่า ได้เวลาตื่นแล้วค่ะ ต่อไปคำที่ หก ค่ะ good at good at แปลว่าเก่งในวิชา นะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ He is good at English. He is good at English. แปลว่า เขาเก่งวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ต่อไปคำที่ เจ็ด ค่ะ hear about hear about แปลว่ารู้ค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ He wanted to hear about the news. He wanted to hear about the news. แปลว่า เขาต้องการจะรู้เกี่ยวกับข่าวค่ะ เขาต้องการจะรู้เกี่ยวกับข่าวค่ะ ต่อไปคำที่ แปด ค่ะ Hear from hear from แปลว่าได้ข่าวจากค่ะ ได้ข่าวจาก ตัวอย่างประโยคนะคะ Good to hear from you. Good to hear from you แปลว่า ยินดีที่ได้ยินจากคุณค่ะ ยินดีที่ได้ยินจากคุณก็คือ ยินดีที่คุณติดต่อมานั่นเอง ต่อไปคำที่ เก้า ค่ะ Hear of hear of hear of ตัวนี้แปลว่า ได้ฟังเกี่ยวกับค่ะ ได้ฟังเกี่ยวกับ ตัวอย่างประโยคนะคะ He was internally disturbed to hear of her illness. He was internally disturbed to hear of her illness. แปลว่า เขาได้รับการกระทบกระเทือนที่ได้รับข่าวจากการเจ็บป่วยของเธอค่ะ ต่อไปนะคะคำที่ สิบ insist on insist on แปลว่า ยืนยันในเรื่องค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ Mom will insist that you stay. Mom will insist that you stay แปลว่า แม่นะคะ ยืนยันให้คุณอยู่ค่ะ แม่ยืนยันให้คุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ สิบ คำ verb บวก preposition นะคะ เดี๋ยวครูพิมพ์ฝากเอาไว้ สิบ คำนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ